Hello students, welcome to my class. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Teacher First อีกแล้วนะคะ วันนี้ Teacher First จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของ Past Simple Tense ค่ะ เด็กๆคงทราบแล้วใช่ไหมคะ Past Simple Tense คืออะไร หรือบางคนยังไม่ทราบคะ มาค่ะ คุณครูจะอธิบายให้ฟังค่ะ Past Simple Tense คืออะไร มาดูคำแรกค่ะ past past แปลว่า อดีต เด็กๆเห็นบนจอใช่ไหมคะ past แปลว่าอดีต simple แปลว่าธรรมดาค่ะ ส่วน tense แปลว่ากาล ดังนั้น past simple tense ก็แปลว่า อดีตกาลธรรมดา นั่นเองค่ะ เอ๊ะคำว่าอดีต แสดงว่าประโยค past simple tense ก็คือประโยคที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะเด็กๆคะ เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบลงในอดีตเช่นกันค่ะ ไม่มีผลสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนะคะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆคะ เราลองมาดูต่อค่ะ แล้วตัวไหนประโยคไหนหนูจะรู้ว่าเป็นประโยค past simple tense คะ แน่นอนค่ะ มันจะมีคำบอกเวลาหรือเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า time expression time expression นั่นคือคำบอกเวลาในอดีตค่ะเด็กๆคะ เรามาดูคำแรกกันนะคะลูกคำว่า yesterday คำแรกค่ะเด็กๆ พูดตามครูค่ะ yesterday yesterday ค่ะคำต่อไปค่ะเด็กๆ last week last week last week แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ แปลว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นเองค่ะคำต่อไปเด็กๆ น่าจะรู้อ่านว่า last month last month แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คะ นอกจากนั้นยังมีคำอื่นมากมาย เช่นคำว่า 2 months ago 2 months ago แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ น่ารักมากเลย แปลว่าเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ คะ เมื่อเรารู้คำว่า time expression คำเหล่านี้แล้ว มันเกิดขึ้นในอดีต ดังนั้นเรามาดูโครงสร้างกันค่ะ เอ๊ะ โครงสร้าง past simple tense ของเรามีอะไรบ้างคะ โครงสร้าง past simple tense ของเรา มีประธานตามด้วยกริยาช่องที่ 2 ค่ะเด็กๆ คะ ดูบนจอของครูนะคะ ประธานไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะตามด้วยกริยาช่องที่ 2 ค่ะ กริยาช่องที่2เรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะเราเรียกอย่างหนึ่งว่า past form ค่ะ past form คือกริยาช่องที่ 2 นะคะ กริยาที่ 2 มีอยู่ 2 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 กริยาที่สามารถเติม ed ได้เลย และประเภทที่ 2 คือกริยาที่เปลี่ยนรูปค่ะ อย่างตัวอย่างประโยคเช่นนะคะ I saw Jane at the bank yesterday. I saw Jane at the bank yesterday. แปลว่าอะไรคะเด็กๆ น่ารักมากค่ะ แปลว่าฉันเห็นเจนที่ธนาคารเมื่อวานนี้ เด็กๆ ตอบได้ดีมากเลยค่ะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ โครงสร้างที่ครูอธิบายไปแล้ว ว่าประธานตามด้วยกริยาช่องที่ 2 ใช่ไหมคะเด็กๆ ประธานตามด้วยกริยาช่องที่ 2 หรือเราเรียกกริยาช่องที่ 2 อย่างหนึ่งว่า Past form เก่งมากค่ะ เราเรียกกันว่า past form ดังนั้นประธานทุกตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น I you เป็น we เป็น they เป็น she เป็น he หรือเป็น it จะตามด้วยกริยา past form ช่องที่ 2 ค่ะ ดังตัวอย่างบนจอนี้นะคะ I love, I played, I studied, I clean เป็นต้นค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะ What's it different between these verbs? กริยาต่างกันยังไงคะ แน่นอนค่ะ กริยาต่างกันค่ะ อย่างที่คุณครูกล่าวไปแล้ว เราต้องใช้กริยา past form ที่เป็น 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 คือกริยาเติม ed และรูปแบบที่ 2 คือกริยาเปลี่ยนรูปค่ะ เด็กๆดูช่องซ้ายมือตัวเองนะคะ เช่นคำว่า love เป็นกริยาที่เติม ed ได้เลยค่ะคำว่า play แปลว่าอะไรนะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ แปลว่าเล่นค่ะ play สามารถเติม ed ได้เลยค่ะ และนักเรียนเรามาดูกริยาขวามือสิคะ หน้าตาแปลกทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะแต่ละคำมาจากคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่า did ค่ะ มาจากกริยาช่องที่หนึ่งที่คำว่า do และ does เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้ว went ล่ะคำว่า went มาจากอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ มาจากคำว่า go ค่ะเด็กๆค่ะคำว่า ate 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 มาจากคำว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มาจากคำว่า eat ค่ะคำว่า got ล่ะคะ ถูกต้องอีกเช่นกันค่ะ got มาจากคำว่า get ค่ะเด็กๆ โอเคค่ะเด็กๆค่ะ ที่นี่เด็กรู้แล้วใช่ไหมคะ กริยา past form มี 2 แบบ มีทั้งเติม ed และก็เปลี่ยนรูปค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อกันเลยนะคะ กริยา regular verb กริยาเติม ed ก็ได้กับคำเหล่านี้ที่คุณครูอธิบายไป love, play, study, clean, arrive, want แล้วก็ watch ดังตัวอย่างบนจอนี้นะคะ ทีนี้มาดูกริยาเปลี่ยนรูปค่ะ ซึ่งกริยาเปลี่ยนรูปเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย เด็กๆอย่าลืมนะคะ ท่องศัพท์บ่อยๆจำบ่อยๆ และนำไปใช้บ่อยๆ เด็กจะทำได้เองค่ะ มีคำว่า do, did, go, went, have, had, eat, ate, get, got, write, wrote และคำว่า think กริยาช่องสอง think คือ thought think แปลว่าอะไรเด็กๆคะตอบครูหน่อยสิคะคำว่า think คำนี้ค่ะเด็กๆ think แปลว่าอะไรคะ อะไรนะคะเด็กๆ think แปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ think แปลว่า คิดนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เก่งมากค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ สุดท้ายแล้ว don't forget your homework อย่าลืมทำการบ้านคุณครูนะคะ แล้วเรามาพบกันอีกในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ